ไปติดตามความคืบหน้ากรณีเหตุโกดังเก็บพลุระเบิดนะครับ เหตุการณ์นี้ก็ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายราย ซึ่งล่าสุดวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวในหลายด้าน แต่จะพาคุณผู้ชมไปดูข้อมูลหนึ่งจากหนึ่งในชาวบ้านที่เล่าถึงนาทีที่เข้าไปช่วยเหลือคนในครอบครัวของตนเอง หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นนะครับ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ทำให้ครอบครัวนี้ต้องสูญเสียคนในครอบครัวไปถึง ห้า รายด้วยกันขณะที่ล่าสุดก็มีอัปเดตนะครับ ตัวเลขของผู้เสียชีวิตตอนนี้รวมแล้ว สิบสอง ราย ส่วนผู้บาดเจ็บก็กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายอีกหลายหลังคาเรือนครับ นายยศนัยบูละนะครับ เป็นหนึ่งในผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว ก็ได้เล่า ให้ข้อมูลนาทีที่ตนเองกลับมาถึงบ้านหลังจากที่ได้ยินเสียงระเบิดแล้วก็เห็นเพลิงไหม้จากโกดังเก็บพลุระเบิดครับในพื้นที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส โดยบอกว่าทันทีที่กลับมาถึงก็พบว่าบ้านของตนเอง บ้านของยายแล้วก็บ้านของพ่อ พังเสียหายจากแรงระเบิดครับรวมทั้งถูกไฟไหม้ทั้งหลัง เมื่อมาถึงก็พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือคนในครอบครัวนะครับแต่ก็พบว่ามีพ่อและก็หลานรวมไปถึงแม่ของหลานเนี่ยเสียชีวิตแล้ว โดยพบร่างของหลานชายวัยเพียง แปด เดือนเท่านั้นนะครับที่ถูกแรงระเบิดจนร่างเนี่ยกระเด็นออกมานอกตัวบ้าน รวมแล้วในครอบครัวนั้นมีผู้เสียชีวิตมากถึง ห้า รายด้วยกันครับ
พอไฟดับแล้วก็ผมก็เลยไป ไปเจอนั่นน่ะ หลานผม นอนอยู่กระเด็นออกมาครับ ที่ ที่ข้างนอกนี้ผมก็เลยอุ้มหลานออกมาก็ หลานอายุแปดเดือนครับ แล้วก็เห็นแม่เขาก็ติดติด กำแพงอยู่อะไรปูนซีเมนต์ทับอยู่แล้วก็ไหม้หมดเลย ก็เห็นพ่อกับหลานอีกหลานชายอีกนอนอยู่ด้วยกัน เพลิงไหม้หมดเลยครับเพราะไม่รู้จะทำไงก็วิ่งออกมาก่อนแล้วก็ไปไปช่วยจะเอาศพพ่อออกมา
โดยทางคุณยศนัยเนี่ยบอกว่าระหว่างที่กำลังช่วยเหลือครอบครัวของตนเองก็ได้ยินเสียงเพื่อนบ้านร้องความร้องขอความช่วยเหลือด้วยเช่นเดียวกันนะครับจึงเข้าไปช่วยก็สามารถช่วยเหลือออกมาได้เนี่ยสามราย โดยบอกว่ารู้สึกตกใจแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณยศนัยเล่าบอกว่าพ่อของเขาเนี่ยเคยเตือนกับทางเจ้าของโกดังแห่งนี้แล้วเพราะว่ากังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วก็กลายเป็นว่ามีปากมีเสียงกันมาโดยตลอดครับแล้วก็เคยบอกเอาไว้ว่าถ้าหากยังขนพลุมาเก็บไว้ที่โกดังแห่งนี้อีกเนี่ยเดี๋ยวจะไปแจ้งความซึ่งก่อนหน้าจะเกิดเหตุคุณผู้ชมครับ สองถึงสาม วันเท่านั้น ก็ทราบว่ามีการขนพลุล็อตล่าสุดเนี่ยมาไว้ที่โกดังแห่งนี้แต่เห็นว่ายังไม่ทันจะได้ไปแจ้งความเลยครับก็เกิดเหตุระเบิดแล้วก็กลายเป็นเหตุสลดดังกล่าวขึ้นมาก่อนครับ
เคยบอกเขาแล้ว ตอนที่ว่าพ่ออยู่ ไม่กี่วันนี้แกก็ทะเลาะกับบ่อยครับ เขาบอกว่าอย่าเอามาเก็บไว้เยอะๆที่บ้านเพราะว่าบ้านเขาอยู่อยู่ใกล้ๆกลัวเหตุแบบนี้เกิดขึ้น แต่ก็เขาก็เฉย แต่นี่ได้ทราบว่าเขาเอา ลูกประทัดขนมาใหม่ล็อกล็อกใหม่มามาครับเห็นว่าสองสามวันแต่พ่อพ่อไม่รู้ ว่ามีล็อกใหม่เพราะว่าพ่อเคยบอกแล้วถ้ามาเดี๋ยวพ่อจะแจ้งจับเพราะว่าพ่อก็เป็นห่วงแก บ้านแกอยู่นอนอยู่ใกล้โกดัง
ขณะที่ทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าจากรายงานสรุปยอดรวมของเหตุการณ์นะครับมีผู้เสียชีวิต สิบสอง รายบาดเจ็บ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด รายในจำนวนนี้อาการสาหัส หนึ่ง ราย รักษาตัวและกลับบ้านได้แล้ว หนึ่งร้อยหนึ่ง รายและมีผู้ลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบสอง รายครับขณะที่วันนี้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ติดตามการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับโดยได้มีการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลผู้ประสบภัยอย่างใกล้ชิดและในเบื้องต้นมีการจัดรถน้ำเข้าไปเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพร้อมกับให้ทางท้องถิ่นได้ประสานกับอีกหลายหน่วยงานเพื่อเข้าไปช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนของประชาชนที่พังเสียหาย ส่วนเรื่องของสาเหตุนะครับคุณผู้ชมครับ การลงพื้นที่ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุล่าสุดเนี่ยนะครับก็พบว่าภายในโกดังยังมีประทัดมีดอกไม้ไฟมีพลุอยู่อีกจำนวนหนึ่งซึ่งหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบว่ามีการขอใบอนุญาตอย่างถูกต้องหรือไม่เบื้องต้นตำรวจได้มีการออกหมายเรียกเจ้าของโรงงานและแจ้งข้อกล่าวหานะครับก็คือการกระทำการที่ก่อให้เกิดระเบิดส่งผลทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตส่งผลทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นต้องเสียหายรวมไปถึงยังมีข้อหาการครอบครองระเบิดเพลิงการจำหน่ายดอกไม้เพลิงในพื้นที่ความมั่นคงครับ